นาลุง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อแท็บครับ
นี่ชื่ออะไร
ชื่อเนครับ
นี่อ่ะ
ชื่อออฟครับ
ชื่อคิวครับ
ชื่อบวชวะนี่
บวชครับบวชวันที่9ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับคนดูวันนี้เราก็มาอยู่ในช่องจาเดยแอมนะครับผมวันนี้
สัมภาษณ์สามเณร
สัมภาษณ์สามเณรกันนะครับผม
ยังไป
สามเณรคนนี้ครับชื่ออะไรครับ บอกเลยครับ
เนครับ
บวชได้กี่วัน
จริงครับชื่อจริงครับ
กิติพงษ์เจจิตครับ
ชื่อปอกครับ มาครับมาก่อนนี้กันต่อเลยครับ
เดี๋ยว จะบวชไหมครับ
ลืมครับ
จะบวชไหมครับ
ลืม EQ ซังครับผม
จะบวชไหมครับครับ
จะบวชไหมครับ
บวชครับบวชวันที่9ครับ
อ๋อบวชวันที่9บวชหลังนะครับผมคนนี้บวชหลังครับ
ครับ ไม่รีบครับ
มาครับผม มาพบกับเณรฝั่งนี้นะครับผม
ชื่อบอก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแท็บครับชื่อแท็บ
แต้มยศนะครับ
ชื่อผอกครับชื่อผอกครับ
บวชได้กี่วันแล้วครับบวชได้กี่วันแล้วครับคนนี้ครับ
2 นาที
2 นาทีบวชได้2 นาทีใช่ไหมครับ
บวชได้ 2วันแล้วครับ
วันนี้ล่ะครับติดเกมมากเกินไปหรือเปล่าครับ
มาเลยครับ ไม่ครับ
โอ
นั่งกินยากุ้ซ่าชิวๆครับ
โอ้
ยากุซ่าผม
ครับครับครับ
หยิบยากุซ่าเบาๆครับ
ฝ่าหมอหนึ่ง
เราก็ไม่มีอะไรมากเพียงพอนะครับผม ก็
อาซูมเลย
ถามสามเณรเล่นสวัสดีครับผมจะพาไปชมสระน้ำแล้วกันนะครับผมก็ลิ้นมันพันกันนิดหนึ่งนะครับผม พูดไม่ได้ครับผมลิ้นมันพันกันครับผม แล้วก็จะพาไปชมสระน้ำของพวกเราเองนะครับผมเวลารุ่นพี่มารุ่นพี่ก็จะพาเล่นน้ำนะครับผม
การเดิน
อ่างน้ำสกุชชี่ครับ
อาบน้ำสกุชชี่ครับผมโอ้โห สระน้ำแบบ
สกุชชี่แล้วเหรอ
ไฮจี
เรือดำน้ำครับเรือดำน้ำ
มาดูสนามน้ำนะครับผม นี่
ดำน้ำหลวงพ่อก้อนครับ
หัวร้านดังดีไหมครับหัวร้านดังดีไหมครับ test เสียงดูหน่อยครับ test เสียงตัวเองดูก่อน แล้วครับเราก็
ไปเรื่อยๆลงเขานะครับไปเรื่อยๆอันนี้ก็มีใบ
พาไปทางสตูแล้วครับผม นี่ แล้วก็ไม่มีอะไรทำนะครับผมก็เดิน
จำหน่ายนะครับใบจำหน่าย
ลงคลิปเล่นเฉยๆนะครับผม
มิ่งยังมีที่พวกน้ำแมงป่อไงชอบหนัง
แมงปอจมน้ำ
แมงอะไรครับ
แมงปอครับแมงปอ
โอ้แมงปอแล้วครับ นะครับผม แล้วต่อไปถึงไหม นี่ครับมาแล้วครับเดินชมมาทางนี้ต่อเลยครับผมแล้วก็
พญานาคข้างเทิงนะครับ
มีพญานาคข้างถึงด้วยนะครับผม พญานาคนู่นครับผมพญานาคฟ้าวกันไปแล้วกันนะครับผม
แมงยาว แมงยาวไปเอาพ่อยังออก
ว่าไทยไม่สอง พญานาค เรียกมา
นกขี่ใส่หัวบ่นี่เฮ้ย
บอครับ
นี่ก็เป็นรอยของสภาพน้ำนะครับสภาพน้ำ คืออะไรวะแปลว่าอะไรวะ
กัดเนาะดินครับ
สภาพน้ำครับ
สภาพ
สภาพ
พี่เต๋า
เต่าป้าเต่าเต่าเต่า
ตะภาพ
เต่าครับนู่นเต่าครับ
เต่าครับมาครับมาดูเต่ากันนะครับผม
พูด
นี่ครับเต่าครับ
นั่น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 
ดูครับเงยหัวขึ้นอยู่ครับ
เต่า
โอ้โห
ทางฝั่งเลยครับ
เต่าครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเต่าแล้วผมเต่านะ เต่าอะไรครับ
เต่างอย นู่นครับเต่าครับ
กระต่ายอะไรจะได้ครับผม
เต่าครับเต่าหอยพญานาคหอยพญานาค
ไปไปยังไป
ไปครับผมเราก็เดินมาทางนี้อีกนะครับทางนี้มาจากทางนี้บ่ครับ
อู้มะม่วงครับอยากกินเลยครับ
ขาแสบว่ะ
เฮ้ยภาษาสวยวันละคำนี่ มะม่วงว่า
ไปควัง
ไปคลองครับ
ของแดง
ไปคลองครับ
ของแดง
ไปคลอง ไปคลอง ทางไหน
ของเนี่ย
คลองแดง
เร็วครับเร็วครับ
มันมีที่สนามท่องเที่ยวท่องเที่ยวเหม็นกันเลย
ไปเบิ่งอ่างเช่าปล่อยประกาศว่ามีเต่านะ
ไปแล้วครับผม เฮ้ยไปเมนเนี่ยวะเอ้ยท่องเที่ยวเนี่ยนี่ เราก็จะขอจบรายการ
จบราย
รายการเท่านี้นะครับ
ช่อง จ้าโดยแอมด้วยนะครับผม
การโดยแอมเพียงเท่านี้นะครับ
เพียงเท่านี้นะครับ
เพียงเท่านี้แล้วก็
ขอให้
ขอให้อวยพรว่าอะไรดีนะ
คุณผู้ชมทุกท่าน
ขอให้
คุณผู้ชมทุกท่าน
ผู้ชมที่ท่าน
กด
ให้โชคดีกดไลค์
กระดิ่งกดกระดิ่งกดไลค์กด
กด Subscribe กดกระดิ่ง
subscribe ด้วยนะครับผม
แชร์
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ